ความงามเขาลมลูบไหล
สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ คุณป้าคุณอา คุณตาคุณยาย อ้ายน้องบัดสู่ทุกคนครับ อ้าว มื้อนี้สวยแน่กับบ่พันว่ากันนะครับ กรีดยางคือเก่าครับ ตาสูงพุ่นนะ ฝนตกมื้อวานนี่ครับต้นยางบ่ทันแห้งปานใดครับ ลงสวย เอาบายว่ากันครับมื้อนี้บางได้ตาสูง
เออดี
โอ้ทักทาย FC แน่นี่
เออหวัดดีหวัดดี
มีคนคิดฮอดคิดถึงตาสูงอยู่พุ่น
ว่า สร้างว่า
โอ้พี่น้องบ้านเฮาก็เบิ่งหลายลุงเพียนกำลังเริ่มมีกระแส
อืม
<laughs>
แม่น
เอา นี่ครับ กรีดยาง อีแต่บ่มีผมยาวๆกรีดซอยเนาะ
ขีดบ่เก่งดอก ยางก็ได้มือใหม่
นี่ครับ
หัดขับ
นี่ครับต้นยางก็ยังดำๆอยู่ครับ
เขียดมินิ
มันหิวครับมันหิว <laughs> ช่วงนี้จักหน่อยก็ว่าบุญนั่นบุญนี่ครับ ก็ต้องอันนี้แหละครับ เอา
ทายปลาไปหนัง
ปลากะสิทายอยู่ครับโอ้ย มันเฮ็ดนำบ่ทันครับคลิปก็ได้ <laughs> ลุงเพียนแต่ละมื้อก็จะเฮ็ดหลายแนวอยู่ครับ เอา ยามแล้วบ่อีหลงมื้อนี้
ลงทันยาม
นั่น ยังมีรายการนี้เลยครับเดี๋ยว มื้อนี้เอาน้ำยางก่อนครับ เอา กรีดสวยก็ขายสวยแหละครับ หลายหม่องหลายบอนก็ฝนตกค่ำครับเบิ่ง หมู่ใน Facebook ครับโอ้ยกรีดยางแล้วก็ฝนตกค่ำครับ ขอบคุณเด้อที่ติดตามลุงเพียนครับ FC ตาสูง อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ลุงเพียนนำครับ เป็นกำลังแรงใจในการทำคลิป นะครับ
ต่อแต่ท่าตายท่ายต่อเลยน่ะ
<laughs> ต่ออยู่ไสละบานนี่ ใส่ละต่อ ให้สูงว่ามีต่อ อ้าวครับ ฟังนี่ครับไอ้เจมส์กับมา เป็นลูกทีมของตาสูงแล้วครับมื้อนี้
ใช่ปะ นั่นละ
ต่อกระดิ่งบ่
ตัวใหญ่
ไผล่ะ
นี่นั่นต้น
โอ้ยอย่าให้เขาเห็นเดี๋ยวเขาจะมาเอา <laughs> อนุรักษ์ไว้ครับต่อก็มีครับเดี๋ยวลุงเพียรยังจะมาเฮ็ดคลิป นี่ครับฟังทางนี้ก็ไอ้เจมมาเป็นลูกมือตาสูงครับนี่ ซอยกันครับ ลุงเพียรกันรับหน้าที่เป็นตากล้องคือเก่าล่ะครับ มันนี่ก็สวยแน่ครับลงสวยครับต้นยางบ่แห้งแห้งบ่ทันครับ บรรยากาศในสวน ตาสูงครับมื้อนี้ เอามาฝาก FC ทุกหม่องบ่อนครับ ขอบคุณในการติดตามรับชมคือเก่าแหละครับ เนาะ ทุกหม่องบ่อนครับ พี่น้องทั้ง ฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาว แล้วก็ต่างประเทศครับ ที่ ให้กำลังแรงใจกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ลุงเพียรครับ ก็ให้มีแต่ความสุขความเจริญครับน้ำยังขังอยู่ครับเดี๋ยว เอาออกก่อน หายโผไว้ ว่าแต่เฮ็ด ขี่ยางมันก็บ่ได้แล้วครับฝนมาอย่างแห้งครับเมื่อวานนี่ครับ ถ้าอยู่ออกแล้วแต่ว่าฝนหนึ่งตกบ่เศร้าครับ โอ้ย ว่ามันย่ามเฮ็ดหน้าเอารถครับ นี่ครับเอา ส่วนครับ ต้นยางตะสูงนี่สิเป็นยางใหญ่ครับสิออกดีเลยครับ เป็นเกษตรมักคือกันเด้ครับนี่ สิออก อย่างคักคือกันครับ เพราะว่าสวนนี้ เพิ่นสิ ปลูกก่อนสวนลุงเพียรครับ เพิ่นเป็นเจ้าแรกที่ มีสวนยางก่อนหมู่หลังจากเพิ่น ไปต่างประเทศนะครับเนาะไปเกาหลีไปไต้หวันแล้วครับเราไปเบิดไอ้ตาสูงนี่นะครับ ถ้าเราบ่เฒ่าก่อนเราก็สิไปอีกอยู่แล้ววะ <laughs> ลุงเพียรเองเลยนำเอาบรรยากาศ หม่องนี้มาให้เบิ่งเนาะโอ้ นะครับ ชุ่มฉ่ำไปด้วยสายฝนล่ะครับ เมื่อวานนี่เนาะ บรรยากาศในการทำงาน ใน สวนยางล่ะครับ อันนี้ก็มีตาสูง มีไอ้เจมส์ล่ะครับ ลงมือซอยกัน ขอบคุณทุกหม่องบ่อนเด้อครับเนาะ ขอบคุณ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับช่องลุงเพียรสายฮานะครับ มาโดยตลอดครับขอบคุณทุกกำลังอกกำลังใจที่มอบให้ครับ ลุงเพียรก็ เดี๋ยวเอาบรรยากาศสวนตาสูงครับในคลิปนี้ มาฝากคุณครับ ตาสูงนี่เป็นสวนใหญ่ครับสวน ยางกะหลายครับของเพิ่น บ่ต้องห่วงครับ อีกอย่างแรกก็ยามปลาแล้วครับบัดนี้ เอาสำหรับคลิปนี้ลุงเพียรเอาไว้ซ้ำนี้ครับขอบคุณในการติดตามรับชมครับ ทำงานก่อนครับทำงานก่อน ขอให้ร่ำๆรวยๆครับเป็นกำลังอกกำลังใจ ให้กันและกันครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ